สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภัสราลาวชัย ชื่อเล่นชื่อน้องพอลลี่ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ วันนี้น้องพอลลี่จะมาพูดถึง ศาสตร์พระราชา ศาสตร์พระราชาคือ ศาสตร์การจัดการอนุรักษ์ ดิน น้ำ และป่า ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงคิดค้นและวิจัย และพระราชทานให้กับปวงชนชาวไทย เพื่อนำไปจัดการลุ่มน้ำตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ สู่ปลายน้ำ เมื่อนำองค์ความรู้มาปฏิบัติ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จะนำไปสู่การพึ่งพาตนเอง และการพัฒนาอย่างยั่งยืน ทุกคนเห็นข้างหลังน้องพอลลี่ไหมคะ ทุกคนคิดว่าวันนี้น้องพอลลี่จะมาเล่าถึงศาสตร์พระราชาในด้านไหนคะ เพราะมันมีหลายด้านมากๆเลย งั้นน้องพอลลี่ขอเฉลยนะคะ วันนี้น้องพอลลี่จะมาพูดถึงศาสตร์พระราชาทางด้านเศรษฐกิจพอเพียง การที่เราจะเข้าถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เราจะต้องเดินทางสายกลางนะคะ ก็คือ พอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันค่ะ ความพอประมาณหมายถึง ความพอดีที่ไม่มากไปและก็ไม่น้อยไปค่ะ แล้วก็ความมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับพอเพียงความพอเพียงนั้นอย่างมีเหตุผล โดยที่เราพิจารณาว่ามันเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้อง หรือมันเป็นปัจจัยที่เราจะต้องการจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเราไม่มี ภูมิคุ้มกันหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมต่อผลกระทบทางด้านต่างๆ โดยที่เราต้องคำนึงด้วยว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าสำหรับวันนี้น้องพอลลี่จะขอแนะนำเกษตรกรที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สวัสดีค่ะ หนูน้องพอลลี่นะคะ วันนี้หนูขอสอบถามคุณป้านะคะ ว่าคุณป้าได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ในชีวิตประจำวันยังไงบ้างคะ
ชื่อ วลีลักษณ์เนาะ จ้ะ ใช้ชีวิตประจำวันตอนนี้ <laughs> เป็นเศรษฐกิจพอเพียง ก็ตามรอย ของพ่อหลวงของเรารัชกาลที่ 9 ค่ะ แต่ปัจจุบันตอนนี้ก็คือป้าอยู่ กับธรรมชาติ ก็คือทำพื้นฐานบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือมีกินมีใช้ เนาะก็คือแบบ ใช้อย่าง ประหยัด <laughs> พอประมาณ กินอยู่พอประมาณ ใช้พอประมาณ พอเหลือกินเหลือเก็บเหลือเก็บเหลือใช้ แต่ว่าทำมาหากินตอนนี้ก็คือลำบากเราก็ทุกวันนี้เราก็ต้องประหยัดกันเนาะจ้ะ ค่ะ <laughs> แล้วคุณป้าจะพาไปดูกันที่ดินที่ป้าทำมาทำกินอยู่เนาะปัจจุบันนี้เนาะนะคะ
โอเคค่ะ ค่ะ ไป นี่นะคะบ่อนี้นะคะ ที่คุณป้าเขาไว้เก็บน้ำแล้วก็เลี้ยงปลานะคะ
คุณป้าเช่าอยู่เนาะ ตอนนี้เป็นที่ดิน25 ไร่ <laughs> ค่ะ
อ๋อ 25 ไร่ ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะคะ
มี ก็มีผลไม้เนาะ
ค่ะ
มีผลไม้ มีลอง มันมีไอ้อะไรนะ
ไปค่ะ
มะยงชิด กระท้อนเนาะลูกกระท้อนแล้วมีมะม่วงแล้วมีลำไย
ค่ะ โอ้โห
ผลไม้จ้ะ
อันนี้เอาไปขายได้ไหมคะ
ราคาได้แต่ป้าเขาทำแล้วก็เอาไปขายที่ตลาดเราเนาะ
อ๋อ คือเขาจะมาเอาไปใช่ไหมคะ
ไม่ป้าเอาไปขายที่ตลาด
อ๋อ เอาไปขายเองเนาะ
จะเอาไปขายเองเราทำเองขายเองให้แม่ค้าเข้ามารับที่ตลาดเราเนาะ <laughs>
ค่ะ ค่ะไปค่ะ ไปเลย
เราจะปล่อยมันไปตามเนี้ย
คุณป้าคะ คุณป้ามีการจัดสรรที่ดินนะคะ โดยส่วนหนึ่งก็เอาไว้ปลูกข้าวเนาะ แล้วก็เอามาทำประกอบอาหารได้ ก็คือเอามารับประทานเนาะ ข้าวส่วนนี้ อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะนำไปขายได้นะคะ ส่วนคุณป้านะคะ อันนี้จะเป็นผลไม้นะคะ ก็คือชมพู่ตรงนู้นก็เป็นต้นชมพู่เนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีเป็นผลไม้ชนิดอื่นๆอีกใช่ไหมคะ
มีค่ะ มีมะยงชิด
ค่ะ มะยงชิดนี่กระท้อนเนาะ
ส้มโอ
ส้มโอ ไปดูกันต่อเลย
ฝักยาว อันนี้ส้มโอ
ก็คือเป็นการปลูกพืชแบบผสมผสานนะคะ ก็คือเราก็จะปลูกพืชหลายๆอย่างเนาะ มากเลย ใหญ่ค่ะ อันนี้มีส้มโอตรงนู้นนะคะ อ๋อตรงนี้ไม่แก่
เหลือลูกหนึ่ง
เหลืออีกลูกนึงนะคะส้มโอ
โอ
นะคะ นี่นะตัวฝักยาว นี่ค่ะ
สวย
นี่ ถั่วฝักยาว ก็คือจะเป็น ตั้งๆนะคะ แล้วก็จะให้มัน ย้อยลงมา มันจะเหมือนมันจะพันพันพันอ่ะ มันจะพันกับไม้นี้นะคะ ตรงนี้ก็มี เต็มเลย อันนี้คุณป้าคะ คุณป้าเขาก็ปลูกเป็นนี่นะคะ โอ้กูเหยียบ อันนี้นะคะ เป็นตะไคร้ โอ้เต็มเลย อันนี้ก็จะเป็นข่าเนาะ นี่ อันนี้ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นขมิ้นเนาะ นู่นนู่นนู่นอ่ะ ไป ค่ะมีดอกไม้ด้วย ต้นสาลี เหมือนดอกไม้เลยค่ะ ไอ้ที่มันฟูๆ โอ้ พริกออกเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องรอให้มันโตกว่านี้หน่อยนะคะ พริกนี่ รอให้มันโตๆก่อน โอเค ไปค่ะ โอ้ อันนี้เป็นท่อเลยคะ ไอเป็นท่อใส่น้ำเหรอคะ อ๋อ
เอามาสอย
โอ้
เอาเก็บไว้ให้ลูกนึง
ไอจะสอยส้มโอเหรอคะ โอ้ ชอบ อ่ะ โอ้ย
<laughs> สอยส้มโอ อ้าว
อ้าวตกแล้ว ไปดูกันค่ะ นู่นกลมๆ ไหลลงมา
เหลือลูกเดียวเลยหนู
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ นี่ส้มโอ โอ้
หนักไหม
หนักค่ะ
หวานนะ อันนี้จะเอาปลูกพริกมะเขือถั่วฝักยาว
อ๋อ
แล้วก็ผักกาด
ค่ะ
แถวเนี้ย
ก็คือจะเหมือนตรงนู้นเลยเหรอคะ
จ้ะใช่
อ๋อ เป็นแบบ ซิกแซกซิกแซก โอ้ตรงนู้นตัวอะไรคะผีเสื้อเหรอคะ
นะ
นู่นนะคะ อันนี้จะเป็นสวนมะยงชิดนะคะ โอ้อันนี้มันยังไม่ออกใช่ไหมคะ
ยังไม่ออกลูก
อ๋อ รออีกนานไหมคะ เป็นผลไม้เหมือนกันนะคะอันนี้ต้นกระท้อน
ตรงนั้นชมพู่
ชมพู่เหมือนตรงนู้นเลย
จ้ะ
ไปเราจะไปดูต่อไปนะคะ ตะไคร้นี่มันมีประโยชน์นะคะ
ใช่
สมุนไพรอะไร สมุนไพร ไปค่ะป้าคะอันนี้เป็นตะไคร้หมดเลยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อแล้วจะเอาไปทำอะไรเยอะแยะคะ
ป้าปลูกไว้เป็นพืชเศรษฐกิจเนาะ
อ๋อค่ะ
ก็
จากที่เราไปดูสวนมาตะกี้นะคะข้างหลังน้องพอลลี่ก็มีสวนกล้วยตรงนู้นนะคะ แล้วก็จะมีสวนชะอมตรงนู้น ผลลัพธ์ของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเราจะมีรายได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณป้าก็คือทั้งหมดทั้งสวนนี้คุณป้าเอาอะไรไปขายบ้างคะเนี่ย
จ้ามีกล้วยเนาะมีชะอมมีกล้วยแล้วก็มีถั่วฝักยาวมะเขือพริก
ค่ะ
หน่อไม้
อืม ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมคะทุกๆคนว่าเศรษฐกิจพอเพียงสามารถทำให้เรามีรายได้ได้แล้วก็ไม่ทำให้คุณป้าขาดนะคะและทำให้คุณป้ามีรายได้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
รายได้จากการขายผักเนาะ กับ พืชต่างๆนะคะ
มีผักผลไม้ที่ขายได้
ผักผลไม้เนาะ
ทุกฤดูกาลเนาะ
ทุกฤดูกาลเลยเพราะเรา
จ้ะ
ขายหลายอย่างเนาะ
จ้ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นผลลัพธ์นะคะจากที่เราน้อมนำ เศรษฐกิจ พอเพียงของรัชกาลที่ 9 มาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สำหรับวันนี้น้องพอลลี่ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ